สวัสดีค่ะพี่ค่ะวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขา มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยค่ะพี่ขา อันนี้เป็นพระกุไม่ทราบที่นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเลยค่ะพี่ประเดิมด้วยพระกุองค์แรกนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระเปิมไหมคะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะพี่ขาเพราะว่าหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะ ไม่ทราบที่ว่าที่ไหนนะคะพี่ขานะคะ ไม่ได้เขียนชื่อบอกเลย อ่านก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่รู้ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญนี้ข้างหลังจะเป็นใบโพค่ะพี่ขานะคะจะเป็นใบโพนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายห่มคลุมอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นพระอย่างนี้เลยค่ะพระพุทธอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาเขียนว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่นะคะวัดบ้านแหลมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งไพลีค่ะพี่ขานะคะใช่กิ่งไพลีไหมถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดเราพูดผิดนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาได้มาตามสภาพนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้ก็เอามาไล่ตามสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะหลวงปู่ทวดค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญเก่านะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ขานะคะเป็นพิมพ์โบราณนะคะพี่ขาทั้งหน้าทั้งหลังค่ะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปานค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อปานนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อปานหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อพ่อปานค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้างนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรูปหล่อพ่อเงินนั่งบนหลังช้างค่ะส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมหลังพิมพ์เขากว้างหลังเต็มนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อพรหมพิมพ์เขากว้างหลังเต็มห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระหน้าปกไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่พระหน้าปกองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นปิดตามีตะกรุดอย่างนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ปิดตาพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่รูปหล่อพ่อรุ่งค่ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้ากล่องไม้ขีดนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงปู่ทวดนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งอันนี้ขอไว้ที่ หกร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งเจ็ดรอบวัดบวรนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาพระกิ่งเจ็ดรอบค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่อพรหมค่ะพี่เป็นเหรียญพ่อพรหมนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญพ่อพรหมค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะหนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะด้านหลังเหมือนจะเป็นรูปสัตว์หรือเปล่าหรือว่ายังไงแล้วแต่คนจะมองนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยค่ะพี่ขางบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญพ่อโบ้ยหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ ไม่เป็นไรพูดผิดก็ไม่เป็นไรนะพี่เนาะพี่ให้อภัยอยู่แล้วค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยจ้า แป๊บนึงค่ะเปิดพัดลมก่อนร้อน ร้อนฮ้อนฮ้อนฮ้อนทำไมมันฮ้อนอย่างนี้ประเทศไทย แป๊บนึง ส่วนอันนี้เป็นปิดตามีเชือกขั้นอย่างนี้นะคะ พี่ขาใช่ปู่เอี่ยมหรือเปล่า อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาเชือกขั้นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้ก็เป็นปิดตาไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขาอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้ค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ ปิดตาเริ่มพลาสติกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นสมเด็จปากน้ำค่ะพี่ สมเด็จปากน้ำนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ สมเด็จปากน้ำนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ รูปหล่อพ่อเงินค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะพี่ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ หลวงพ่อเนียมค่ะ ส่วนอันนี้เรียกว่ารูปหล่ออะไรเอ่ย ดูใช่พ่อทบไหมที่มีตะกรุดอย่างนี้ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ รูปหล่อองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ ตรงใต้ฐานจะมีตะกรุดด้วยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ เหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญนี้นะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่อโมค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญพ่อโมค่ะ พี่ขาแม่ค้าก็อาศัยอ่านตรงหน้าเหรียญที่เขาเขียนมานะคะ พี่ขานะคะ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อโมน่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโมเลยค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดสดิตนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยนะคะ พี่ขาพร้อมเลือกอย่างนี้นะคะ พี่เริ่มเปิดหน้าเปิดหลังอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นชินราชนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ชินราชองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ รูปหล่อพ่อเดิมค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระพรหมปู่ดูนะคะ พี่ขาเป็นเข็มกัดด้านหลังนะคะ พี่เป็นเข็มกัดด้านหลังนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ นะคะ พระพรหมปูดูนะคะ พี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่เป็นเข็มกัดนะคะ พี่เป็นเข็มกัดเอาไว้เหน็บเสื้อก็ได้ค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังจะมีตะกรุดสามดอกค่ะพี่ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่สามดอก อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นดาวพีนะนะคะ พี่ขาได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ดาวพีนะเริ่มพลาสติกอย่างนี้นะคะ พี่ขามีเพชรสีเหลืองสีน้ำเงินค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ขานะคะ ดาวหลวงพ่อพีนะนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะ พี่ขานะคะ ดาวพีนะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่ขาสมเด็จด้านในถักลวดอย่างนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่สมเด็จพร้อมถักลวดอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขามาเป็นคู่อย่างนี้เลยค่ะ พี่ตะกรุดมาเป็นคู่อย่างนี้มีเหมือนก็ถักเชือกตรงกลางอะค่ะ พี่ขาแล้วก็จะมีห่วงตรงนี้นะคะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขาตามภาพค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่เนี่ยมีรอยจานด้วยนะคะ พี่แต่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพเลยค่ะ พี่ขานะคะ แค่เชือกตรงนี้ก็เก่าแล้วค่ะ พี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดคู่นี้ค่ะ พี่ขาดอกนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะ พี่เจ้าของกอบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดดอกนี้จะมีอันนี้หนึ่งตุ่มสองตุ่มค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อกลวยดอกนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะ พี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ตะกรุดพ่อกลวยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ พี่ขาดอกยาวๆค่ะ พี่ตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบที่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ พี่ความยาวก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่ขา ถ้าเปรียบตรงนิ้วกลางก็จะตรงข้อมือเลยข้อมือมานิดนึงค่ะ พี่จะเลยข้อมือมานิดนึงนะคะ พี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่ากี่เม็ดสามหรือสองเม็ดหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่านิ้วนางฝ่ามือนิ้วนางนะคะ พี่จะเลยข้อมือมานิดนึงค่ะ พี่ขานะคะ ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพหนูแบฝ่ามือให้ดูแล้วนะคะ พี่ขาพี่ๆก็ลองกะดูนะคะ พี่นะคะ ดอกนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ พี่ขาหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่นะคะ หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทตะกรุดเก่าไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขามีดพร้อมเหรียญอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่มีดพร้อมเหรียญนะคะพี่ขานะคะด้านในจะเป็นเหรียญพ่อเดิมแล้วก็มีมีดค่ะพี่ขาแล้วก็มีเชือกอะไรสักอย่างค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นด้ามปากกาด้ามไม้นะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดด้ามไม้หลวงพ่อเดิมค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นด้ามปากกาเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะพี่อันนี้หนูก็ขอไว้ที่แปดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นด้ามใหญ่นะคะพี่อันนี้จะเป็นด้ามใหญ่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ขาตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่สามดอกตรงปลายด้ามจะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาตะกรุดหนึ่ง สอง สาม สามดอกค่ะพี่นะคะเดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะพี่แป๊บ สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนด้ามไหนยังไงไม่ชัดก็แคปรูป add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะเนี่ยค่ะด้ามใหญ่นะคะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะพี่คนละด้ามกับ อี พี ที่แล้วนะคะพี่อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขนาดตั้งโต๊ะบูชาขนาดเล็กค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะโอเคนะคะพี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ